สวัสดีครับ ช่วงนี้ค่าไฟแพงนะครับ มานำเสนอ ปั๊มน้ำ DC บัตเลต12 โวลต์นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ใช้ปั๊มน้ำบาดาลน้ำตื้นนะครับ ลึกไม่เกิน 5 เมตรนะครับ ปั๊ม DC บัตเลต12 โวลต์นี่ครับ 0.2 แรงม้านะครับ ส่งสูง 15 เมตรนะครับ กระแส 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 1 แผงหรือ 2 แผงก็ได้นะครับ มาดูครับการต่อง่ายๆ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ 170 วัตต์ จะใช้ 1 แผงหรือ 2 แผงก็ได้ ถ้าแดดจัดๆแบบนี้ครับใช้แผงเดียวนะครับ ถ้ามีเมฆมากนะครับ แดดอ่อนก็ใช้ 2 แผง โดยมีสายต่อนะครับ ต่อขนานกันนะครับ บวกเข้ากับบวก ลบเข้ากับลบ เราก็จะได้ไฟ 12 โวลต์เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าแอมป์เพิ่มขึ้นนะครับ แผงหนึ่งก็ประมาณ 7 แอมป์นะครับ ถ้า 2 แผงก็ 14 แอมป์ประมาณนี้นะครับ เมื่อโหลดแล้วอาจจะได้พอดีกับปั๊มน้ำนะครับ ไม่เกิน 12 แอมป์นะครับ ใช้รดน้ำต้นไม้ประหยัดไฟฟ้าไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ จะเสียบให้ดูอันนี้ต่อง่ายๆเลยนะครับ บวกเข้ากับบวก ลบเข้ากับลบ เสียบสาย น้ำก็จะมานะครับ ถ้าแดดจัดๆก็ใช้แผงเดียวนะครับนี่ครับ หลังจากเสียบเสร็จปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็จะเริ่มมีเสียงนี่ครับ ดูดน้ำส่วนปั๊มไฟฟ้าก็มีครับ เดี๋ยวนี้ค่าไฟแพงก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ใช้กลางวันแดดจัดๆก็ใช้นี้ปั๊มน้ำถ้ามีถังน้ำเก็บก็ปั๊มขึ้นถังน้ำเก็บนะครับไม่ครับ แดด ตอนนี้แดดเมฆมากนะครับ มีเมฆบังแสงแดด ก็เราก็จะได้น้ำทันทีนะครับ เปิดน้ำไว้ทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ แบบนี้นี่ครับ ขอให้มีแสงแดด ส่งสูง 15 เมตรนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เราก็ต้องหันแสงหันไปที่รับแสงนะครับ แดดไปทางไหนก็หันให้รับแสงไป นะครับ เพื่อให้การรับแสงได้ดีขึ้นนะครับ ตอนเช้าๆก็หันไปทางหนึ่งตอนเย็นๆก็หันไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้รับแสงแดดตอนนี้ ประมาณ บ่าย 2กว่าเกือบบ่าย 3แล้วครับ แดดก็เริ่มจะบด แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์2แผงเอาอยู่ครับ เราก็จะได้น้ำแบบนี้นะครับ ทนแดดทนฝนครับแผงโซลาร์เซลล์อายุการใช้งาน10 ปีครับ คุ้มค่านะครับซื้อมาครั้งเดียว ใช้ไปอีก10 ปีนะครับแผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับ ช่วงไหนแดดจัดๆไม่มีเมฆเลยก็ใช้แผงเดียวนะครับถ้ามีเมฆ บดบัง ก็อาจจะใช้ต่อ2แผงเป็นขนานกันนะครับ เราก็จะได้น้ำฟรีไฟฟรีตอนนี้ค่าไฟก็แพงนะครับ ค่า FT ก็แพง เลยต้องหันมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในการปั๊มน้ำ เพื่อการเกษตรแล้วก็เพื่อบริโภคนะครับภายในบ้านนะครับ กลางวันก็ใช้โซลาร์เซลล์ กลางคืนอาจจะใช้ไฟปั๊มไฟฟ้านะครับอาจจะมีไว้2อย่างนะครับ เพื่อประหยัด ไฟฟ้า นี่ครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียง เท่านี้ครับที่จะแนะนำปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ12 โวลต์ 12 แอมป์ส่งสูง15 เมตรนะครับ 0.2 แรงม้านะครับ หาซื้อได้ที่ ออนไลน์ทั่วไปครับในอันนี้มาจาก Lazada นะครับ 1,800 กว่าบาทนะครับไม่ถึง 2,000 นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ